ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา นำโดย1นายสุกิจกลางสุข รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา101เขต1ประธานกรรมการ
นายสุริยา นทีสิริกุลผู้ทรงคุณวุฒิในกสจ.
นายสุรเดชพลอาสาผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านสีแก้ว กระผมนายอนุชาสิงห์พลทันผู้อำนวยการโรงเรียนโพไสสว่างวิทย์ ผู้รับการประเมิน
กสจ.101ได้เล็งเห็นความสำคัญของการศึกษาจึงได้บรรจุแต่งตั้งผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวน 20 ตำแหน่งในวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2564
ข้าพเจ้าจึงได้เข้ารับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนโพไสสว่างวิทย์เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2564
โรงเรียนโพไสสว่างวิทย์ตั้งอยู่ตำบลโพไสอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดเปิดสอน 3 ระดับคือปฐมวัยประถมศึกษาและมัธยมศึกษาตอนต้นข้าราชการครู 8 คนธุรการ 1 คนนักการ 1 คน
ปีการศึกษา 2564 มีนักเรียนทั้งหมด 62 คน ปฐมวัย 7 คน ประถมศึกษา 54 คน มัธยมศึกษา 1 คน ข้าพเจ้าขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา โดยเรียงลำดับตามตัวชี้วัดดังนี้
ตัวชี้วัดที่ 1 ความสามารถในการอ่านออกเขียนได้และผลสัมฤทธิ์วิชาภาษาไทย กระบวนการดำเนินงาน 1. ส่งเสริมสนับสนุนสร้างความตระหนักให้ความรู้แก่ครู 2. ส่งเสริมการนำความรู้สู่การปฏิบัติ 3. ส่งเสริมจัดทำสื่อนวัตกรรม 4. วางแผนนิเทศติดตาม 5. สรุปรายงานผล ผลการดำเนินงานพบว่า ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 มีผลสัมฤทธิ์เพิ่มขึ้นร้อยละ 8.66 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 มีผลสัมฤทธิ์เพิ่มขึ้นร้อยละ 85.71
ผลงานหรือรางวัล มีการบริหารจัดการโดยยึดแผนปฏิบัติการประจำปีจนทำให้ได้รับรางวัลที่โดดเด่นดังนี้ 1. รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย 2. รางวัลผู้บริหารที่มีผลการดำเนินงานประสบผลสำเร็จ
ตัวชี้วัดที่ 3 ผลสัมฤทธิ์ 5 กลุ่ม มีการบรรจุโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ 5 กลุ่มสาระลงในแผนปฏิบัติการโรงเรียน ทำให้เกิดผลการดำเนินการเป็นที่น่าพอใจ
ตัวชี้วัดที่ 4 การบริหารงบประมาณและการระดม มีการบริหารงบประมาณตามระเบียบอย่างเคร่งครัด ระดมทรัพยากรเพื่อใช้ในการจัดการศึกษาจากทุกภาคส่วน
ตัวชี้วัดที่ 5 ส่งเสริมและพัฒนาครู มีการบรรจุโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาลงในแผนปฏิบัติการโรงเรียน สนับสนุนให้ครูได้พัฒนาตนเองทุกปีการศึกษา ส่งผลให้ครูปฏิบัติหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่ 6 การบริหารตามหลักธรรมาภิบาล บริหารงาน โดยยึดระเบียบกฎหมายการศึกษาที่เกี่ยวข้องมีคุณธรรม มีความโปร่งใส โดยยึดหลักการมีส่วนร่วมมีความรับผิดชอบและคำนึงถึงประโยชน์สูงสุด
ตัวชี้วัดที่ 7 ผู้ปกครองและชุมชน มีการประสานความร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชน ร่วมกับโรงเรียนในการจัดการศึกษา ทำให้สามารถแก้ปัญหาการขาดแคลนทรัพยากรได้
ตัวชี้วัดที่ 8 การเกณฑ์เด็กเข้าเรียน มีการสำรวจทร14 ของเด็กในพื้นที่บริการ จัดทำแผนการรับนักเรียนในแต่ละปีการศึกษา ประชาสัมพันธ์การรับนักเรียนมีการทำงานเชิงรุกเพื่อเพิ่มจำนวนนักเรียน
ตัวชี้วัดที่ 9 การแนะแนวและศึกษาต่อ มีการแนะแนวการศึกษาเพื่อให้นักเรียนศึกษาต่อการศึกษาภาคบังคับ แต่ด้วยสภาพการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและกระแสสังคมผสมกับจำนวนโรงเรียน มัธยมศึกษาในพื้นที่ใกล้เคียงมีจำนวนมาก ทำให้นักเรียนมัธยมศึกษาตอนต้นลดน้อยลง
ตัวชี้วัดที่ 10 การดำเนินงานตามนโยบาย เข้ารับการนิเทศจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เพื่อรับทราบนโยบายการปฏิบัติงาน นำนโยบายลงสู่การปฏิบัติอย่างเคร่งครัด อาทิเช่นนโยบายความปลอดภัย การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 เป็นต้น จากการดำเนินการดังกล่าว ส่งผลให้โรงเรียนได้รับเกียรติบัตรดีเด่น ในโครงการสถานศึกษาปลอดภัยจากสำนักปลัดกระทรวง
ข้าพเจ้านายอนุชา สิงห์พลทัน ผู้อำนวยการโรงเรียนโพไสสว่างวิทย์ ในนามตัวแทนของคณะครูทุกท่าน รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่คณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพ ผู้อำนวยการโรงเรียนมาเยี่ยมเยือน ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงไว้ณโอกาสนี้ ขอจบการนำเสนอวิดีทัศน์ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีครับ